ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ออกมาแฉเองเล่นงานเอง พาดพิงไปยังประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับทรัมป์ และก็ซัดยูเครนว่าเป็นผู้ก่อวินาศกรรม ท่อก๊าซนอร์ดสตรีมซึ่งก่อนหน้านั้น ผู้สื่อข่าวของสหรัฐอเมริกาเองก็ออกมาแฉ นะครับว่าเป็นฝีมือของสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ ยังคงอยู่ในเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ที่คุกรุ่นตอนนี้ นะครับหลังจากชาติยุโรปนะครับคว่ำบาตรรัสเซีย นะครับการถอน เรื่องของ สนธิสัญญานิวเคลียร์ กำลังเป็นประเด็นที่มีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงมากขึ้น EU ก็ปรากฏว่าคว่ำบาตรรัสเซียรอบที่ 10นะครับมอสโกสวนเบาๆหยุดจ่ายน้ำมันป้อนโปแลนด์ สหภาพยุโรปนะครับประเทศยกระดับกดดันมอสโกจนกว่ายูเครนจะรับการปลดปล่อย หลังกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียรอบที่ 10นะครับ1วันหลังครบรอบ1ปีปฏิบัติการรุกรานของยูเครนรัสเซียจากนั้นไม่นานมอสโกได้ทำการหยุดจ่าย น้ำมันไปโปแลนด์เพื่อ ป้อนผ่านลำเลียงนะครับดูสบานะครับ หัวหน้านโยบายและต่างประเทศของ EU เตือนว่านะครับ ทางกลุ่มจะเดินหน้าถาโถมปฏิบัติการคว่ำบาตรเพิ่มเติมเข้าใส่รัสเซีย นะครับบอกว่าเราจะเดินหน้ายกระดับกดดันรัสเซียและเราจะทำมันเป็นเวลานานเท่าที่จำเป็น จนกว่ายูเครนจะรับการปลดปล่อยจากรัสเซีย ผู้รุกรานที่โหดร้ายแล้วก็ป่าเถื่อน ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดน นะฮะต้องผงะเลยทีเดียวฮะคราวนี้ทรัมป์เชื่อยูเครน ผู้ร้ายตัวจริงบึ้มท่อก๊าซนอร์ดสตรีมนะครับ ไม่ตัดความเป็นไปได้ที่สหรัฐมีเอี่ยว อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแห่งสหรัฐอเมริกากล่าวให้สัมภาษณ์กับ เกล็ดเบลกพิธีกรชื่อดังนะครับบ่งชี้ว่ายูเครนอาจเป็นผู้ร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลัง ก่อเหตุลอบวินาศกรรมก่อความเสียหายแก่ท่อลำเลียงนอร์ดสตรีมเมื่อเดือนกันยายนปีก่อน พร้อมไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่สหรัฐอเมริกาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ในการแสดงความคิดเห็นต่อรายงานของซีมอร์เฮิร์ส นักข่าวสายสืบสวนชื่อดังนะครับรางวัลพูลิเซอร์ ชาวสหรัฐอเมริกาที่ออกมากล่าวอ้างเมื่อเร็วๆนี้ว่าท่อก๊าซนอร์ดสตรีมเป็นเป้าหมายของวอชิงตันในการปฏิบัติการลับตามคำสั่งของประธานาธิบดีโจไบเดนทางทรัมป์ไม่ตัดความเป็นไปได้ที่อเมริกันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ปฏิเสธคำครหาที่ว่ามอสโกเป็นฝ่ายลงมือทำลายนะครับท่อก๊าซนอร์ดสตรีมด้วยตนเอง ในขณะที่ครบรอบ1 ปีฮะ การถูกบุก เซเลนสกี้กล่าวจะ กำราบรัสเซียภายในปีนี้นะครับแต่แย้มเตรียมคุยกับผู้นำจีนเกี่ยวกับแผนสันติภาพ ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้นะครับของยูเครน ประกาศจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะรัสเซียภายในปีนี้ ขณะที่รถถังลีโอพาร์ดชุดแรกเดินทางถึงยูเครนในวาระครบรอบ1 ปี ของการเริ่มต้นความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นะครับส่วน นาโต้แสดงจุดยืนทิศทาง เดียวกับตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาครางแคลงใจต่อความพยายามเป็นคนไกล่เกลี่ยของจีนหลังปักกิ่งเสนอแผนสันติภาพ 12 ข้อ นะครับในขณะที่สื่อเยอรมนีก็มีการตีแผ่นะครับจีนเอาแน่เตรียมขายโดรน100 ตัวให้กับรัสเซียในการทำสงครามยูเครน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารัสเซียกำลังอยู่ระหว่างการเจรจากับบริษัทผู้ผลิตโดรนของจีนเพื่อขอซื้อโดรนจำนวน100 ตัว มีกำหนดการส่งมอบในเดือนเมษายนนี้สอดคล้องกับข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาพบปักกิ่งมีแนวโน้มมอบโดรน และกระสุนช่วยประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินท่ามกลางการเซอร์ไพรส์เยือนปักกิ่งจากทั้งผู้นำเบลารุส มิตรแท้ของรัสเซียนะสัปดาห์ที่จะถึง และประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครองกาวใจนะครับจากชาติตะวันตกในเดือน เมษายนที่จะถึงนี้ นะครับในขณะที่อังการา รวบนับร้อยเส้นอาคารพังพินาศแผ่นดินไหวนะยอดตุรกีเสียชีวิตและซีเรียนะครับปรากฏว่าตอนนี้ทะลุครึ่งแสนเลยทีเดียว ตุรกีทำการจับกุมบุคคล 184 คนนะครับฐานต้องสงสัยรับผิดชอบเหตุอาคารจำนวนมากพังถล่มลงมาท่ามกลางแผ่นดินไหวที่รุนแรง เมื่อช่วงต้นเดือนส่วนหนึ่งในการยกระดับการสืบสวนขยายวงกว้างขึ้นจากการเปิดเผยของรัฐมนตรีในขณะที่ประชาชนส่งเสียงแห่งความเดือดดาลหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ ในสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นการคอร์รัปชันนะครับด้านการก่อสร้างขณะที่สะเทือนทั้งเกาะฮ่องกงเลยทีเดียวฮะ อดีตสามีแอบบี้ซอย นะครับนางแบบสาวสังคมชื่อดังถูกฆ่าตัดหัวนะครับโดนจับที่ท่าเรือฮ่องกง กำลังเตรียมตัวที่จะหนีพบพ่อสามีอดีตตำรวจเป็นคนวางแผนแล้วก็บงการ สำนักข่าวเอเจนซี่แอบบี้ซอย นางแบบ และสาวสังคมชาวฮ่องกงวัย 28 ปีนะครับ ที่หายตัวไปตั้งแต่กลางสัปดาห์และโดน ฆ่าตัดหัวเนื้อต้มซุปท่อนขายัดตู้เย็น สะเทือนขวัญไปทั่วล่าสุดตำรวจจับตัวอดีตสามีอเล็กซ์กวง ได้คาท่าเรือฮ่องกงเตรียมหนี เชื่อพ่ออดีตสามีของซอย เป็นอดีตตำรวจฮ่องกงระดับจ่าเป็นคนวางแผนก่อเหตุชนวนปัญหาลูกสะใภ้คนดัง เตรียมขายอสังหาริมทรัพย์ย่านถิ่นคนรวยพร้อมสั่งให้ ตัวเองและลูกชายต้องย้ายออกนะครับสำนักข่าว CNN ของสหรัฐอเมริกา รายงานว่าตำรวจฮ่องกงตั้งโต๊ะแถลงข่าวสามารถทำการจับกุมสามี แอบบี้ชอยนางแบบและสาวสังคมฮ่องกงวัย 28 ปีชื่อดังที่หายตัวไป อย่างลึกลับ ตั้งแต่ เวลา 12:29 น.อ้างอิงวันและเวลาฮ่องกงฮะเดลี่ติ่มซำนะครับหลังจากที่เจ้าที่ค้นพบชิ้นส่วนร่างกายที่ถูกหั่นแยกชิ้นส่วน ในอพาร์ตเมนต์เช่า นะครับซึ่งผู้กำกับแถลงว่าทั้งหมดนะฮะเว้นอเล็กกวงอดีตสามีถูกตำรวจฮ่องกงจับกุมได้และถูกควบคุมตัวเพื่อทำการสอบสวนปากคำ นะครับนอกจากนี้ยังพบลำตัวของซอยและมือของนางแบบสาวยังไม่ถูกพบเช่นกันนะครับการค้นหาสุสาน ยังมีการนำทีมดำน้ำบริเวณเขตใกล้เคียงเพื่อค้นหาชิ้นส่วนที่หายไปยังคงไม่คืบหน้า เป็นการเชื่อว่าการสังหารโหดครั้งนี้เกิดจากปัญหานางแบบสาวรับปาก ที่จะย้ายอดีตสามีอเล็กกวงและครอบครัวสามีออกไปอยู่ที่อื่น แต่ทว่าพ่อสามีคัดค้านอย่างรุนแรงเกิดมีปากเสียงกันเกิดขึ้นกับเธอแหล่งข่าวภายในเปิดเผยจากการสอบสวนพบว่า ซอยมีแผนที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ที่ ดาคูรีฮิลนะครับในโหมันถิน ย่านคนมีอันจะกินของฮ่องกงซึ่งเธอซื้อไว้ในนามของชื่อพ่อสามี การฆ่าตัดหัวครั้งนี้เชื่อว่าเกิดจากความขัดแย้งเรื่องของการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ดาคูรีฮิลมีมูลค่า หลายล้านดอลลาร์ฮ่องกงการสอบสวนยังพบอีกนะครับว่าซอยนะครับไม่เคยจดทะเบียนสมรสกับสามีคนปัจจุบัน ซึ่งเป็นลูกชายของผู้ก่อตั้งภัตตาคารฮ่องกงชื่อดังสาขาในจีน และทำให้สินทรัพย์ทั้งหมดของเธอ จะตกอยู่กับลูกทั้งสองซึ่งเป็นลูกชายและลูกสาวนะครับที่เกิดกับกวง แทน นะครับในขณะที่ผู้ว่าฮ่องกงโปรปักกิ่ง จอแบนนะครับทนายต่างชาติห้ามว่าความคดีความมั่นคงตัดช่อง ช่วยเจ้าของ Apple Daily จิมมี่ไล กงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกานะครับข้ามเส้นแดน ปักกิ่งวิจารณ์ทันทีเสรีภาพโดนกัดกร่อน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้ว่าเขตบริหาร พิเศษฮ่องกง นะครับ จอห์นลีเดินหน้าเสนอร่างกฎหมายต่อสภานิติบัญญัติฮ่องกงที่จะให้อำนาจพิเศษแก่เขา สามารถวีโต้ห้ามใช้ทนายความต่างชาติในคดีความมั่นคงระหว่างจิมมี่ไล ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ Apple Daily ที่โดนปิดไปร้องต่อศาลสูงฮ่องกงห้ามไม่ให้ คำสั่งของปักกิ่ง ในเรื่องการใช้ทนายความต่างชาติมีผลกับคดีของเขาผู้แทนรัฐบาลปักกิ่งประจำฮ่องกงนะครับ จวกกงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาข้ามเส้นจีนก้าวก่ายกิจการภายในชัดเจนหลังกงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาแสดงความวิตก ความเป็นนิติรัฐและเสรีภาพของฮ่องกงผิดหวังกับรัฐบาลพรรค CCP ของจีนอนุมัติให้ผู้ว่าการ เกาะนะครับทำการแบนทนายความต่างชาติว่าความในคดีความมั่นคงจำกัดฝ่ายตรงข้ามนะครับทางการเมือง นะครับล่าสุดเรื่องของ แอบบี้ซอยฮะปรากฏว่าทำการจับกลุ่มสามีแล้วก็พ่อตา นะครับได้เพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อย ประเด็นหลักๆที่น่าสนใจวันนี้ฮะก็คงถ้าเป็นฮ่องกงก็หนีไม่พ้นเรื่องของคดีแอบบี้ ชอยนะครับซึ่งเป็นนางแบบสาวซึ่งถูกฆ่าหันศพเพราะความขัดแย้ง เรื่องของทรัพย์สินซึ่งทั้งสองก็มีความสัมพันธ์กันแล้วก็มีบุตรด้วยกัน นะคดีนี้เป็นที่สะเทือนขวัญเพราะเป็นการฆ่าหันศพ คนที่รู้จัก ในสังคมของฮ่องกง แต่อีกประเด็นที่น่าสนใจคือความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริการัสเซีย ที่ปรากฏว่าถูกลากจีน เข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้ก็มีรายงานว่าจีนจะทำการขายโดรน พร้อมอาวุธ ให้กับรัสเซียนะครับเพิ่มเติมถึง100ลำ อย่างไรก็ตามฝั่งสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะใช้มาตรการคว่ำบาตร รัสเซียเป็น รอบที่10นะฮะเพื่อเล่นงานแต่อย่างไรก็ตามยิ่งทำสหรัฐอเมริกายิ่งเหนื่อย ในเชิงงานสังเคราะห์ที่ น่าสนใจ นะครับคราวนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ออกมาแฉเองเล่นงานเอง พาดพิงไปยังประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับทรัมป์ และก็ซัดยูเครนว่าเป็นผู้ก่อวินาศกรรม ท่อก๊าซนอร์ดสตรีมซึ่งก่อนหน้านั้น ผู้สื่อข่าวของสหรัฐอเมริกาเองก็ออกมาแฉ นะครับว่าเป็นฝีมือของสหรัฐอเมริกาเอง เหตุการณ์นี้ก็คงทำให้เกิดการมัดตัว โจไบเดนมากขึ้นและปฏิเสธยากเลยทีเดียว ว่าสหรัฐอเมริกาเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง กับการก่อวินาศกรรม อย่างไรก็ตามนะมาตรการที่ทำการคว่ำบาตร รัสเซียรอบที่ 10 จนถึงขณะนี้ปรากฏว่ารัสเซียก็ทำการตอบโต้กลับโปแลนด์ โดยการหยุดจ่ายพลังงานให้กับโปแลนด์แน่นอนจะทำให้โปแลนด์เข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าสาหัสสากรรจ์ อัตราเงินเฟ้อพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น ทั้งแก๊สและน้ำมันไม่ต่างจาก เยอรมนี นะครับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษที่กำลังเผชิญอยู่ณปัจจุบัน มาตรการการแตกหักของทั้งสองฝ่ายคว่ำบาตรกันไปคว่ำบาตรกันมา ประเทศที่ได้ประโยชน์มากที่สุดกลับกลายเป็นประเทศไทย นักท่องเที่ยวต่างชาติกลับแห่เข้ามายังประเทศไทย อย่างไม่หยุดเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ